สวัสดีคร
ดีครัับ
บ วันนี้โอ้โหไม่รู้ใครส่งอะไรมาให้นะครับทุกคน
อ๋อ แผ่นดินเห็นแล้วชินจัง
เอ้า
เอ้ยอะไรชินจัง
จังจริงเลย
มา
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดูก่อนว่ามันคืออะไรนะแกะเลย
มีชินจังด้วย
นะครับผม
แล้วก็จะมีชินชินจัง
อ่ะแกะ เฮ้ย
เฮ้ย
ใครส่งอะไรมามาไม่รู้ว่า
ชินจัง หน้าตาเหมือนใคร
หันหน้าเข้ามาดูดิเฮ้ยเหมือนกันเลย
<laughs> เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เบเบ้
โอ้ยไม่รู้ว่าใครส่งอะไรมาให้ทุกคนใครส่งมาให้ช่วยเม้นต์มาให้หน่อยนะเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เบเบ้
จริงนะเฮ้ยเบเบจริงด้วยอ่ะใครส่ง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
มา
เฮ้ย ใครเป็นคนส่งมาให้อ่ะ
เออใครเป็น
เฮ้ยทั้ง
เฮ้
คนส่งมาให้อ่ะ
สองอันเลย
ย
ดูสิทุกคน
เฮ้ย ขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้ย
เฮ้ ย
ใครส่งมาให้อ่ะขอบคุณมากเลยนะครับโอ้โห
เฮ้ย
ลองแกะดูก่อนลองแกะดูก่อนโอแกะทางไหนอะ
ไหนค่อยมาเฮ้ย
อึ๊บ อึ๊บ โอ
โอ้โหในกล่องมีอะไรบ้างทุกคน
้ ย ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยโอ้โห
มีที่ชุดมาให้สองตัวโอ้โหมีตัวปิ้นมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอ้หกตัว
เฮ้ย
อันนี้คู่กับตัวนี้โอ้ยมีแต่ตัวเก่งๆนั้นเลยอะแต่พอมารู้นะว่าชื่ออะไรบ้าง
ชื่ออะไรบ้างอ่ะทุกคน
อ่ะใครรู้ว่ามีชื่ออะไรบ้างช่วยคอมเมนต์มาให้หน่อย
อันนี้เอลไฟ
จริงหรือเอ
เอลไฟ
ใช่ไหมเนี่ย
ไฟหรอไม่ใช่มั้ง
ใช้ ใช้เอลไฟ เอลไฟ มาลองชุดดูกันเลย
อันนี้คือชุด อ่ะเดี๋ยวเพิ่งก่อนอื่นเราต้องประกอบก่อนอ่ะเราลงมาประกอบกันเลยครับผม นี่นี่เข้ากับตัวนี้ปึ๊บ อ่าต้องถอดปิดอันนี้ออกก่อน
เอา
ไม่ใช่ไม่ใช่ใส่ผิดใส่ผิด
โอ้ย
อันนี้นะครับทุกคน ปึ๊บ
มันออกง่ายนะเนี่ย
ปึ๊บนี่ได้แล้วหนึ่งตัว ตัวสีดำอ่ะ ประกอบกันเลยป
อันนี้ ปึ๊บ
ึ๊บนี่ใส่อย่างนี้ก่อนนะครับเมื่อกี้นี้
อืม
แล้วก็ประกอบเข้าแล้วก็บิดเข้าล็อกปึ๊บนี่เรียบร้อยสวยงามมากตัวสีฟ้า เสร็จไปแล้วหนึ่งตัว
นี่นะครับ นี่
อันนี้ให้ประกอบให้เสร็จก่อน
โอ้โห สวยมาก
นี่เลย
แล้วมันมีน้ำหนักดีด้วย แบบ
เป็นหัวเหล็กครับผม อ่า
สต็อปไว้อยู่ เสียงดัง อ่ะ ประกอบ
เอาเรื่องนี้เรื่องเอาเรื่อง
อ่ะ
อ่ะประกอบเข้าไปปุ๊บ นี่ แล้วก็เข้าล็อกบิดแน่นปึ๊บ นี่เรียบร้อยไปอีกสีหนึ่งสีเหลือง ต่อไปเป็นตัวสีแดง นะ ปึ๊บนี่เข้าล็อกแล้วก็เข้า บิด ปักโอ้โห สี่ตัวครับ สี่ตัวที่ได้มาแล้วแถมอีกสอง ตัวนี้ให้อีกครับสองตัวนะครับมีที่ชูดอีกสองแล้วก็มีที่จับอีกด้วยโอ้โหอย่างเท่
นี่นะครับมี
สาย
มี
อ่ามีสาย
สอง
มีสองอันด้วยนะครับ
สอง
ผมจะทำอะไรให้ดูนะครับ นี่นะครับผมสอดเข้าไปแล้วผมก็สอดแค่นึงได้นะครับ
พูดไม่ชัดเจน
นี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับทุกคน ใส่เบเบ็ดได้สองอันนะครับทุกคน
อ่าสำหรับ อ่าก็ประมาณนี้นะ นี่นะครับจะได้ลักษณะประมาณนี้นะครับ อ่าที่ใส่ก็จะมีบอกครับว่า in in ก็คือเข้านะครับนี่นี่นี่ N I N นะครับ in ก็คือต้องเอาสายนะครับตัวเนี้ยเข้าทางนี้ถ้าใส่ทางผิดมันก็จะไม่เข้านะครับ อ่าลองชุด นี่เบาๆก่อนสนามเล็กๆนะครับ ติ้วติ้วติ้วเฮ้ยโอ้ยเฮ้ยหูตัวสีน้ำเงินเก่งอะแอ๋ว
ดู
เอาเลย
ตัวนี้ประชนกันเลยประชันกันเลยมา พร้อม
ชุด
กู
สามสี่ อุ้ย
วาย
พ่อล่วงว่ะ
ดูดู นี่ นี่ เป็นไง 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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าโกงดิ อย่าโกงดิ อันนี้ของแม่นะทุกคน อันนี้ของแม่นะอันนี้ของแม่นะ
นี่ของผมนะทุกคน
นี่ก็
เอาใหม่ เอาใหม่ โห ประกอบ ประกอบไว้ครับ ประกอบไว้ครับ ที ทู วัน โอ้โห เฮ้ย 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 เฮ้ย
โอ้
อย่า อย่าซ่าไปไอ้น้อง ไอ้น้อง อย่าซ่าไอ้น้อง
คิดดูซ่าอยู่ซ่าอยู่เดินอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เป็นไงล่ะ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 ของ
เฮ้ ย
แล้วสีแดงแพ้
พ่อเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะของเบนน่าแจ๋ว
เฮ้ย อันนี้ของแม่นะ
อันนี้ของพ่อนะ
ของพ่อ ของลูกสีทอง
สีทอง
อ่ะ
อ่ะพร้อม
เอาชุด
สามสี่
โก ชุด
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้
เอ้
โอ้โห
ย เรามีหลังดังกว่าครับทุกคน
ลงที่หลังอ่ะ
หนูจำได้
โอ้โห เฮ้ย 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 เฮ้ย
อันนี้หลุดเลยอ่ะ
โกชุด เอ้ย อะไรวะ อะไรวะ เฮ้ย
เฮ้ยแตกออก
หนีแม่ไป
บินน่ะ
พร้อมกันเลย
แล้ว
จะบินน่ะ
พ่อ
โอ้ ว่าแล้วทุกคน ทำไมถึงมีถาดขาย เพราะมันมันแรงอย่างนี้แล้วมันก็เด็นออกอย่างนี้เอง
ว่า
ต่อไปเราจะต้องซื้อ
มันหล่นอยู่แถวๆเนี้ย
เออเอาไป เราจะต้องซื้อ
หายอ่ะ
ตัวเขาเรียกอะไรนะ
ตัวงวม
ตัวสนามตัวสนามอ่าสนามเล่นสนามเล่นนะครับอันนั้นก็คือว่าปลอดภัยที่สุดแล้ว
แล้วสีทองอย่างเก่งเลย
อ่ะ
โอเค
โอเคแผ่นดิน
คลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่ใครไม่รู้ส่งอะไรมาให้นะครับ ก็คือเด็กๆ
เฮ้ยใครอ่ะ
ไม่รู้ คอมเมนต์มาให้หน่อยนะครับ ว่าใครส่งมาให้นะ ใครเห็นแล้วก็ส่งมาให้พ่อดูคอมเมนต์มาให้พ่อฟังหน่อย ใครรู้ว่าตัวนี้สีสีนี้เรียกว่าอะไร สีนี้เรียกว่าอะไร
ดำชื่อว่าแดงชื่อว่า
ดำชื่อว่าอะไร แดงชื่อว่าอะไร แล้วก็
น้ำเงิน
สีเหลืองนี่ชื่อว่าอะไร
หรือ
แล้วก็
ชื่อว่าเอลไฟ
น้ำเงิน
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงินชื่อว่าอะไรนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง PhoWit ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจช่องพ่อด้วย ให้ปังๆไปเลย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย แผ่นดิน
บ๊ายบาย